เตาเผาศพลดมลพิษเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เรื่องที่ 2 การเผาศพอย่างถูกวิธีเพื่อควบคุมมลพิษอากาศ การเผาศพอาจก่อให้เกิดปัญหาที่สร้างผลกระทบต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อมด้วยมลพิษทางอากาศที่เกิดจากการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์ ซึ่งส่งผลเสียต่อสุขภาวะของผู้ปฏิบัติงานและคนในชุมชนใกล้เคียง ดังนั้น การลดมลพิษที่อาจจะเกิดจากการเผาศพจึงเป็นหน้าที่ที่ทุกคนต้องร่วมมือกัน ทั้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องและประชาชนทั่วไป ก่อนอื่น เรามาดูกันว่าในการเผาศพแต่ละครั้ง อาจก่อให้เกิดมลพิษอะไรบ้าง และแนวทางการปฏิบัติที่จะช่วยให้มลพิษเหล่านั้นลดลง เพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดีและปลอดภัยของคนในชุมชน มลพิษอากาศและผลกระทบต่อสุขภาพ ฝุ่นละออง PM 2.5 ฝุ่นละออง PM 2.5 ที่เกิดจากการเผาศพด้วยเตาเผาที่ไม่ได้มาตรฐาน หรือการใช้เชื้อเพลิงคุณภาพต่ำเช่น ฟืน หรือถ่านไม้ ก่อให้เกิดฝุ่นละออง เขม่าวควัน และกลิ่นเหม็น เป็นสาเหตุของการระคายเคืองในระบบการหายใจ ส่งผลเสียต่อผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัว เช่น โรคหอบหืด โรคถุงลมโป่งพอง และอาจก่อให้เกิดโรคมะเร็งปอด โรคระบบหัวใจและหลอดเลือดได้ ดังนั้น ควรเลือกใช้เตาเผาศพปลอดมลพิษ ประกอบด้วยห้องเผาศพและห้องเผาควันที่มีประสิทธิภาพในการเผา ช่วยลดมลพิษที่เกิดจากการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์ สารพิษและโลหะหนักที่เกิดจากการเผา นอกจากฝุ่นควันแล้ว ยังมีสารพิษโลหะหนักต่างๆ ที่เกิดจากการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์ เช่น แคดเมียม ตะกั่ว ปรอท และสารไดออกซิน และฟิวแรน ซึ่งสารตั้งต้นที่ก่อให้เกิดมลพิษอากาศนั้น ได้แก่ หีบศพ สีทาหีบศพ และวัตถุตกแต่งหีบศพ กระดาษเงิน กระดาษทอง และสิ่งของส่วนตัวผู้ตาย สารฟอร์มาลิน รักษาสภาพศพ ถุงห่อศพ รวมทั้งมูลฝอยติดเชื้อจากศพ ซึ่งสารพิษเหล่านี้ส่งผลกระทบต่อสุขภาพ ก่อให้เกิดความผิดปกติของการทำงานอวัยวะต่างๆ และเป็นสารอันตรายที่ก่อให้เกิดโรคต่างๆ รวมถึงโรคมะเร็งได้ ดังนั้นเพื่อป้องกันอันตรายต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นจึงมีข้อควรปฏิบัติในการลดมลพิษจากการเผาศพดังนี้ ข้อปฏิบัติสำหรับประชาชนทั่วไป งดหรือหลีกเลี่ยงการใส่วัสดุต่างๆ ที่อาจก่อให้เกิดมลพิษต่างๆ เช่น เสื้อผ้า อุปกรณ์เครื่องใช้ส่วนตัว อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ถ่านไฟฉาย รวมถึงกระดาษเงินกระดาษทองที่มากเกินความจำเป็น หลีกเลี่ยงการใช้หีบศพที่ทำจากวัสดุที่ก่อให้เกิดมลพิษมาก เช่น หีบที่เป็นเศษไม้อัดกาว และหีบที่มีการประดิษฐ์ตกแต่งด้วยพลาสติกลายเทพพนม และใยสังเคราะห์เป็นจำนวนมาก ไม่นำเถ้าถ่านที่เหลือจากการเผาศพไปลอยอังคารร่วมกับเถ้ากระดูก ควรให้เจ้าหน้าที่วัดนำไปจัดการที่ถูกวิธีต่อไป ข้อปฏิบัติสำหรับเจ้าหน้าที่เผาศพ ก่อนนำหีบศพเข้าเตาเผา เจ้าหน้าที่ควรคัดแยกวัสดุที่ไม่ควรเผาออก เช่น พวงหรีด กระดาษเงินกระดาษทอง โฟม พลาสติกที่ไม่จำเป็น วัสดุตกแต่งหีบศพ เช่น ลายเทพพนม มีการตรวจสอบอุปกรณ์ต่างๆ ให้มีสภาพปกติทุกครั้งก่อนการเผาศพ หลังการเผาศพจะต้องมีการจัดการเถ้าถ่านที่เกิดขึ้นอย่างถูกวิธี เพื่อป้องกันสารพิษตกค้าง ฝุ่นละออง และมลพิษต่างๆ โดยเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลเตาเผาศพ ควรสวมหน้ากากและถุงมือ เพื่อป้องกันสารพิษและฝุ่นละอองทุกครั้งที่ปฏิบัติงาน ใช้เครื่องดูดฝุ่นทำความสะอาดภายในห้องเผาศพ เพื่อป้องกันการฟุ้งกระจายของฝุ่นละออง ไม่นำขี้เถ้าและฝุ่นผงจากการเผาศพเททิ้งในแหล่งน้ำสาธารณะ แต่ให้นำไปกำจัดอย่างถูกวิธี รวมทั้งส่งมอบให้ผู้มีหน้าที่ในการนำไปกำจัดอย่างถูกวิธี การเผาศพอย่างถูกวิธีไม่ใช่หน้าที่ของเจ้าหน้าที่ผู้เผาศพเท่านั้น ยังต้องสร้างความรู้ความเข้าใจกับประชาชนทั่วไป เพื่อปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง เพราะเราทุกคนสามารถมีส่วนร่วมในการลดมลพิษที่เกิดขึ้นจากการเผาศพ เพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดีและสุขภาพของทุกคนในชุมชน หากมีข้อมูลสงสัยเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่สำนักงานสุขาภิบาลสิ่งแวดล้อม สำนักอนามัย